ว้าว วันนี้ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เสาวรสหม่านเทียนซินค่ะ ปลูกไว้ บ้านชาวบ้านไว้ ฝากเขาเลี้ยงไว้ พันธุ์นี้จากน้องอ้วนบ้านเกษตรพอเพียงกับน้องแพรนะคะ ดกมาก สวยมาก อันนี้ก็ต้นนึงค่ะ ต้นนี้ดกมาก ห้าสิบอัพอะค่ะ ลูกนึง เอ้ย ต้นนึงอะ เยอะเยอะ ต้นนี้จะฟอร์มยักษ์หน่อย ไม่ค่อยดก ฟอร์มยักษ์ แต่ต้นนี้ ต้นนี้ ต้นนี้ ลองชิมแล้ว หวานมาก อร่อยมาก แต่ต้นเขาจะดูไม่ค่อยสมบูรณ์นะ เพราะว่ายังไม่มีความรู้เรื่องการปลูก แต่ต่อไปก็คงจะทำให้ดีขึ้นค่ะ แล้วมีเสาวรส เอ้ย แล้วมีฝรั่งของเปาสือของน้าอ้วน ได้กินแล้วค่ะ ได้กินแล้ว แล้วก็นู่น คือ อ้อยดำไต้หวัน เยอะมาก ขยายพันธุ์ไว้เยอะเลยค่ะ อันนี้ก็ ของเป่าสือของน้าอ้วนค่ะ ใส่ตะกร้าไว้ ได้ชิมแล้วค่ะ ลูกดกค่ะ ลูกดก ฟันธงว่าลูกดก ห่อแล้วด้วย อ่ะ ห่อให้ด้วย อ่ะ ห่อ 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 โอ้ย เยอะ ดกค่ะ ดก ดก พันธุ์มาจากบ้านน้าอ้วนเกษตรพอเพียงเลยค่ะ นู่นก็อีก เออ ใช้ได้เลย อ้อยค่ะ อ้อย อันนี้ก็ฝรั่งของเป่าสือค่ะ ได้ชิมทั้งสองต้นแล้วค่ะ อร่อย confirm ฟันธงว่าอร่อยมากค่ะ เสาวรสหานเทียนซินกับฝรั่งหงเป่าสือ ไปต่อ ไม่รอแล้วค่ะ ขยาย ขยายค่ะ